คุณเคยเป็นไหมคะ ที่ต้องการตั้งเป้าหมายอยากทำนั่นทำนี่เต็มไปหมด สุดท้ายแผนการหรือสิ่งที่ตั้งใจไว้ก็ล้มคลืนไม่เป็นท่า แล้วก็มารู้สึกผิดหวังกับตัวเองที่ไม่สามารถทำได้อย่างที่ตั้งใจไว้ จริงๆแล้วการที่คุณไม่สามารถทำตามเป้าหมายที่วางไว้ได้ อาจจะไม่ใช่เพราะคุณไม่มีความอดทนหรือไม่มีวินัยหรอกนะคะ แต่เป็นเพราะแผนการที่คุณวางไว้อาจจะมีบางอย่างที่มองข้ามไปทำให้มันไม่สามารถนำไปใช้ได้จริงก็ได้ค่ะ วันนี้เราจะชวนคุณมาคุยเรื่องการตั้งเป้าหมายอย่างไรให้มีประสิทธิภาพตามหลักจิตวิทยา คือเป้าหมายที่ตั้งไว้ก็สำเร็จและก็ happy ระหว่างทำมันด้วย ถ้าอยากรู้ว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง เราไปฟังกันเลยค่ะ วันนี้ขอหยิบบทความจากเว็บไซต์ New Trader U เรื่อง Five Methods for Effective Goal Setting According to Psychology หรือ 5 วิธีที่ช่วยให้คุณตั้งเป้าหมายได้มีประสิทธิภาพตามหลักจิตวิทยา ของคุณ Holly Burns แน่นอนว่าถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในเรื่องอะไร สิ่งแรกที่คุณต้องมีก็คือ เป้าหมายและแผนการที่จะบรรลุมัน แต่ก็มีอยู่ไม่น้อยที่แม้ว่าคุณจะมีเป้าหมายและแผนการแล้ว แต่สุดท้ายคุณก็ยังไม่สามารถทำมันได้สำเร็จอยู่ดี จริงๆ แล้ววิธีการตั้งเป้าหมายแต่ละวิธีก็ให้ผลแตกต่างกัน และมีงานวิจัยทางจิตวิทยาได้บอกถึงเคล็ดลับการตั้งเป้าหมายให้มีประสิทธิภาพ ในบทความนี้ขอหยิบยกมาสัก 5 วิธี ที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับว่า เป็นวิธีที่ดีและสามารถทำให้คุณบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้ เราไปเริ่มกันที่ข้อแรกกันก่อนนะคะ ยึดหลัก SMART หลายคนคงเคยได้ยินการตั้งเป้าหมายแบบ SMART ซึ่งเป็นวิธีการที่ได้รับความนิยมมาก จะประกอบไปด้วยตัว S มาจาก Specific คือเฉพาะเจาะจงและชัดเจน มากันต่อที่ตัว M หรือ Measurable เป้าหมายนี้จะต้องเป็นอะไรที่วัดผลได้ เช่น ถ้าคุณอยากจะลดน้ำหนัก ถ้าคุณตั้งเป้าว่าฉันจะผอมลง อันนี้ก็คือวัดผลไม่ได้ เพราะไม่รู้ว่าการผอมลงของคุณคือเท่าไหร่ น้ำหนักลด 1 กิโลก็ผอมลงเหมือนกัน ดังนั้นคุณอาจจะกำหนดไปเลยว่าฉันอยากจะลดน้ำหนักให้ได้ 48 กิโลกรัม เพื่อให้คุณวัดได้ว่าถ้าคุณสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้หรือไม่ ตัวต่อมาก็คือ A หรือ achievable คือเป้าหมายที่สามารถทำได้จริง โดยอาจจะดูจากทรัพยากรและข้อจำกัดที่มีอยู่ในปัจจุบัน สมมติว่าคุณตั้งเป้าหมายจะออมเงินให้ได้ 100,000 บาทภายใน 3 เดือน แต่ตอนนี้รายได้ของคุณแค่ 15,000 บาท อันนี้ก็เป็นเป้าหมายที่ไม่สามารถทำให้สำเร็จได้ คุณอาจจะต้องลองปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณมีอยู่ในปัจจุบันด้วยค่ะ ตัวต่อมาคือ R หรือ Relevant คือการสอดคล้องกับวัตถุประสงค์หรือค่านิยมที่ใหญ่กว่าของคุณ เพื่อให้มั่นใจว่าคุณจะลงทุนเวลาและพลังงานลงไปกับมัน เช่น ถ้าคุณอยากมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน แต่คุณตั้งเป้าหมายว่าอยากทำงานแบบมี work life balance ซึ่งไม่สอดคล้องกันเท่าไหร่ เพราะคนที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานจำเป็นที่จะต้องลงทุนลงแรงในการทำงานมากกว่าคนอื่นๆ ดังนั้นชีวิตพวกเขาอาจจะไม่ค่อยมี work life balance มาถึงตัวสุดท้ายก็คือ T หรือ time bound คือการกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจน เพราะมันจะเป็นตัวเร่งให้คุณลงมือทำเพื่อให้ทันเวลาที่ตั้งเอาไว้ ลองมาดูตัวอย่างการตั้งเป้าหมายแบบ SMART กันดูนะคะ แทนที่คุณจะตั้งเป้าหมายว่าอยากจะมีร่างกายที่แข็งแรง เป้าหมายนี้คลุมเครือเกินไปและวัดผลอะไรไม่ได้ ให้คุณลองตั้งเป้าหมายเป็นว่าอีก 6 เดือนข้างหน้าฉันจะวิ่งให้ได้ 5 กิโลเมตรภายในเวลา 30 นาที การทำแบบนี้จะทำให้คุณมีแผนการที่ชัดเจนขึ้น และโอกาสที่จะบรรลุเป้าหมายก็มีมากขึ้นด้วยค่ะ 2. ใช้ประโยชน์จากการวางแผนเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย วิธีการนี้คิดค้นโดยนักจิตวิทยาที่ชื่อปีเตอร์โกวิเซอร์ คือการที่จะเปลี่ยนเป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้ให้เป็นแผนการ ว่าจะลงมือทำสิ่งนั้นเมื่อไหร่ ที่ไหน และอย่างไร เช่น ถ้าคุณอยากอ่านหนังสือให้มากขึ้น คุณอาจจะวางแผนว่าทุกวันอาทิตย์ตอนบ่ายโมง ฉันจะอ่านหนังสือเป็นเวลา 1 ชั่วโมง ในร้านกาแฟที่ฉันชอบ การทำแบบนี้จะทำให้คุณไม่ต้องคิดมากหรือรอแรงบันดาลใจว่าจะทำกิจกรรมนั้นเมื่อไหร่ดี พอเมื่อถึงเวลาที่กำหนดเอาไว้ คุณก็จะทำกิจกรรมที่ตั้งใจไว้โดยอัตโนมัติได้เลย การทำแบบนี้จะช่วยให้คุณเดินตามเป้าหมายของคุณได้มากกว่าคนที่ไม่ได้ใช้วิธีนี้ 3. มองหาอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นและหาแผนสำรองเอาไว้ แน่นอนว่าระหว่างทางที่คุณเดินตามเป้าหมายของคุณ จะต้องมีอุปสรรคหรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น การวางแผนสำรองเพื่อรับมือเอาไว้ จะช่วยให้คุณไม่ออกนอกลู่นอกทางหรือล้มเลิกแผนการที่ตั้งใจไว้ ซึ่งวิธีการก็คือให้คุณลองจินตนาการดูว่า ถ้าคุณทำตามเป้าหมายที่ตั้งไว้สำเร็จ รางวัลหรือประโยชน์ที่คุณจะได้รับคืออะไร จากนั้นก็ให้คุณลองคิดดูว่ามีอะไรบ้างที่จะมาเป็นอุปสรรคขัดขวางไม่ให้คุณไปถึงเป้าหมายนั้นๆ แล้วให้คุณลองคิดแผนสำรองเพื่อป้องกันอุปสรรคที่จะเกิดขึ้น เช่น ถ้าคุณวางแผนจะออมเงินก้อนหนึ่ง คุณอาจจะจินตนาการว่าถ้าคุณออมเงินก้อนนี้ได้ ชีวิตทางการเงินของคุณก็จะมั่นคงมากขึ้น แต่อุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างทางก็คือ อาจจะมีค่าใช้จ่ายไม่คาดฝันเกิดขึ้น อย่างเช่น ค่ารักษาพยาบาล คุณก็จะมีแผนการสำรองเรื่องนี้อย่างไร อาจจะเตรียมทำประกันสุขภาพเอาไว้ก่อน เป็นต้น พอเมื่อเกิดเรื่องนี้ขึ้นจริงๆ ก็จะไม่กระทบกับเป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้ 4. ขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น มีงานวิจัยบอกว่าการได้รับการสนับสนุนจากคนหรือสังคมรอบข้างเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้บรรลุเป้าหมาย ถ้าคุณตั้งเป้าหมายและลงมือทำอยู่คนเดียว แน่นอนว่าเวลาเจออุปสรรค บางทีก็จะทำให้คุณท้อแท้หมดกำลังใจ พาลล้มเลิกเป้าหมายนั้น ดังนั้นก็เลยมีการแนะนำให้คุณลองแชร์เป้าหมายของคุณให้กับเพื่อนสนิท คนในครอบครัว เพราะคนเหล่านี้พร้อมจะ support คุณ และช่วยให้คุณมีกำลังใจมากขึ้นในการก้าวเดินต่อไป อีกทั้งคุณอาจจะเข้าไปอยู่ในกลุ่มที่สนใจเรื่องเดียวกับคุณก็ได้ เช่น ถ้าคุณสนใจเรื่องออกกำลังกาย อาจจะเข้าไปอยู่ในกลุ่มของคนที่ชอบออกกำลังกาย การทำแบบนี้จะทำให้คุณยืนระยะในการลงมือทำได้นานมากกว่าคุณทำอยู่คนเดียว และถ้าเป็นไปได้ลองหาคู่หูหรือพี่เลี้ยงที่จะคอยให้คำแนะนำที่ถูกต้อง และตรวจดูความก้าวหน้าในเป้าหมายของคุณ 5. ติดตามความก้าวหน้าและปรับตัวอย่างสม่ำเสมอ การตั้งเป้าหมายที่มีประสิทธิภาพเป็นกระบวนการต่อเนื่อง ต้องมีการประเมินความก้าวหน้าและปรับเปลี่ยนตามความจำเป็น ซึ่งคุณอาจจะกำหนดว่าคุณจะตรวจสอบความก้าวหน้าหรือเป้าหมายของคุณทุกสัปดาห์หรือทุกเดือน พร้อมทั้งปรับเปลี่ยนเป้าหมายหรือกลยุทธ์ให้เหมาะสมกับคุณและสถานการณ์ รวมทั้งมีการฉลองเล็กๆสำหรับความสำเร็จที่คุณทำได้ เพื่อเป็นการให้กำลังใจตัวเอง เรามาลองสรุป 5 วิธีที่ช่วยให้คุณตั้งเป้าหมายได้มีประสิทธิภาพตามหลักจิตวิทยา ข้อแรก ยึดหลักการ SMART 2. ใช้ประโยชน์จากการวางแผนเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย 3. มองหาอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นและหาแผนสำรองเอาไว้ 4. ขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น และ 5. ติดตามความก้าวหน้าและปรับตัวอย่างสม่ำเสมอ เป็นอย่างไรบ้างคะ กับเนื้อหาที่นำมาเสิร์ฟกันในวันนี้ ถ้าคิดว่าเนื้อหาวันนี้ดีจัง ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราหน่อยค่ะ และถ้าอยากแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ไปให้กับเพื่อนๆ หรือคนที่คุณรัก ก็กดแชร์ไปได้เลยนะคะ และก่อนจากกันขอฝากคำคมจากเลสบาวที่พูดไว้ว่า จงตั้งเป้าหมายไว้ที่ดวงจันทร์ เพราะถึงแม้ว่าคุณจะไปไม่ถึง คุณก็ยังได้อยู่ท่ามกลางหมู่ดาว
หากคุณชอบคลิปนี้แล้วไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเรา ช่วยกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งให้เราหน่อย เพื่อที่เราจะได้นำเสนอคลิปดีๆ ส่งตรงไปถึงหน้าจอมือถือของคุณเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ออกไปใช้ชีวิตในแบบของคุณ ในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น Be yourself, be better สวัสดีค่ะ